สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบ2เทคนิคดีๆสำหรับการฟังให้ได้ใจตัวเอง คือการฟังให้ใจตัวเองมีความสุขและเปี่ยมสุข เปรียบเหมือนกับคุณสร้างบ่อน้ำโอเอซิสให้อยู่ในหัวใจคุณนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่าการฟังทุกคนจะคิดว่ามันเป็นการฟังที่จะต้องเสียสละเวลาให้กับคนอื่น หรือการฟังเพื่อที่จะต้องนั่งรอให้คนอื่นพูดจนจบจนกว่าจะพูดได้ หลายๆท่านจะนึกว่าอย่างนั้น แต่จริงๆนะคะ การฟังจริงๆ เมื่อคุณฟังแล้ว มันกลับทำให้คุณมีความสุข มีความสดชื่น แล้วก็จะทำให้คุณสามารถสร้างบ่อน้ำทิพย์ในหัวใจคุณเองนะคะ เรามาฟัง2เคล็ดลับนี้สำคัญลับเฉพาะในคอร์สคนฟังคนเท่านั้นนะคะ ค่ะ ในการฟังเคล็ดลับข้อที่1คืออะไร คือการฟังด้วยเสียงแห่งความตระหนักรู้ในตัวเอง การฟังยังฟังด้วยเสียงการตระหนักรู้ตัวเอง ทุกคนสงสัยว่ามันฟังยังไงนะ การฟังด้วยเสียงการตระหนักรู้กับตัวเองก็คือการฟังโดยที่คุณมีสติอยู่กับตัวคุณ อยู่กับคนตรงหน้าไม่ได้วอกแวกไปที่ไหน การฟังบางครั้งเนี่ย คุณจะพบว่าคุณอาจจะฟังไปฟังไปฟังมาไปคนฟังอยู่ตรงหน้าแต่หัวใจคุณกับความคิดคุณนู่นไปอยู่ต่างประเทศ หรือไปอยู่กับคนอื่น นี่ค่ะเขาเรียกว่าการฟังที่ไม่ได้อยู่กับคนตรงหน้า ดังนั้นการฟังขอให้คุณตั้งใจแล้วก็ตั้งจิตตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะต้องฟังอย่างตั้งใจฟังอยู่กับคนตรงหน้านี่แหละ ฟังแล้วก็อยู่กับเขา ถ้าคุณรู้ว่าช่วงโมเมนต์ไหนที่มันหลุดออกไปหรือมันไปอยู่คนอื่น หรือมันรีบไปตัดสินคนอื่นนะคะ ซึ่งดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ นักฟัง8ประเภทที่จะไม่เป็นนักฟังที่ดีนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นั้นการฟังถ้าคุณรู้สึกว่าฟังปุ๊บฟังไปเรื่อยสักพัก หัวใจกับความคิดคุณลอยอยู่ที่อื่นแล้ว นั่นแสดงว่าคุณหลุดจากคนตรงหน้าเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นให้เรียกกลับมา เรียกสติกลับมา เรียกตัวคุณกลับมา ให้อยู่กับคนตรงหน้า เปรียบประดุจเหมือนกับคุณกับเขาเต้นรำด้วยกัน เดินทางด้วยกันนะคะ นี่คือภาษาโค้ชนะคะ แต่บอกว่าเต้นรำด้วยกัน ดังนั้นถ้าคุณนึกว่าคุณกำลังเต้นรำกับคนที่อยู่ข้างหน้า จะทำให้คุณครองสติ คุณครองใจอยู่กับเขาได้ตลอดเวลานะคะ นี่คือความสำคัญนะคะ ตรงนั้น ดังนั้นให้คุณตั้งใจและตั้งสติอยู่กับคนตรงหน้า เปรียบประดุจคุณได้เต้นรำกับเขา มันจะทำให้คุณอยู่กับเขาได้นะคะ บางครั้งในช่วงการเริ่มต้นมันอาจจะมีการหลุดบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องธรรมดามันเกิดขึ้นได้ แต่ขอให้เข้าใจจุดนี้แล้วฝึกฝนบ่อยๆ มันจะทำให้คุณชำนาญขึ้นนะคะ เมื่อคุณฟังอย่างนี้บ่อยๆนะคะ คุณอยู่กับคุณตรงหน้า สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับมาทำให้คุณมีความสุข รู้ไหมคืออะไร รู้อะไรไหมคะ คือคนตรงหน้าเขาตอบมาว่าขอบคุณมากที่คุณตั้งใจฟัง ขอบคุณมากที่รู้ว่าคุณฟังและอาจจะไม่เข้าใจแต่คุณตั้งใจฟังค่ะ นี่เป็นคำที่ถ้ามันมีสิ่งนี้ได้เสียงตอบรับจากคนพูดกลับมาให้คุณได้ยินเนี่ย มันเป็นดุจน้ำทิพย์ที่ชโลมหัวใจและมันยั่งยืนเพราะอะไร เพราะมันคือการให้ การให้อริสโตเติลกล่าวไว้ว่าอะไรที่เราให้คนอื่นเนี่ยมันจะยั่งยืนและมันจะคงทนถาวรและสิ่งที่เขาตอบกลับมาคือความขอบคุณความรู้สึกปลื้มใจความรู้สึกดีมากๆซึ่งมันเป็นเขาเรียกเป็น gift set หรือเป็นของขวัญจากการให้ที่งดงามและยั่งยืนและยาวนานมากๆนะคะนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะนี่คือเคล็ดลับที่1เคล็ดลับที่2อะไรที่จะฟังแล้วทำให้หัวใจคุณเนี่ยเป็นโอเอซิสเป็นน้ำทิพย์ของคุณนะคะก็คือ การฟังเสียงที่ใช่และตัดเสียงที่ไม่ใช่ออกไปนะคะมันคืออะไรทุกคนถามมันคืออะไรครับมันคือว่าเวลาที่เราอยู่ในบริบทรอบข้างเนี่ยเรามีคนมากมายเรามีคนนู้นคนนี้พูดคนนั้นคนนี้พูดซึ่งหลายๆครั้งความรู้สึกความคิดของเราตกหลุมพรางเสียงคนอื่นตกหลุมพรางหัวใจคนอื่นไปเสียเรียบร้อยแล้วซึ่งเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงที่รักและหวังดีหรือพูด ด้วยคำพูดที่ดีแต่ประสงค์ร้ายก็มีมากมายเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขก็คือคุณฟังโดยที่คุณเลือกรับที่จะรับว่าคุณจะอยู่สัญญาณเสียงไหนเหมือนคุณเปิดวิทยุอะค่ะเมื่อคุณเปิดสัญญาณไหนถ้าสัญญาณไหนมันโอเคคุณก็เปิดแต่ถ้าสัญญาณไหนไม่โอเคคุณก็ปิดเสียนะคะอย่าไปฟังมันจะทำให้หัวใจคุณเบิกบานและมีความสุขรับพลังพัดมีพลังมากมายจนหัวใจคุณแน่นระดับหนึ่งและตอนนี้คุณเปิดฟังได้ทุกช่องคุณสามารถจัดการกับหัวใจคุณได้แล้วสิ่งต่างๆทุกอย่างที่เข้ามาจะกลายเป็นเสียงที่3ซึ่งดิฉันเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะคัมภีร์คนฟังคนจะมีเสียงที่3ซึ่งเสียงอะไรคุณก็รับได้ทั้งหมดนะคะค่ะก็วันนี้ส่งมอบคลิปเรื่องของการฟังให้เห็นใจตนนะคะเพื่อสร้างการตระหนักรู้นะคะและพบกันใหม่กับดิฉันดร.ม้อยดร.Pantipa Chanate นะคะมีทั้งคลิปใน TikTok ทุกวันนะคะให้ความรู้แล้วก็ในเพจดิฉันแล้วก็ใน Facebook ดร.ม้อยแล้วก็ ใน YouTube ดร.ม้อย Pantipa Chanate เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ